สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลาย
พายสิริมงคลพายโค้กนะคะ
อ่ะน้องแก้มบุ๋มสวัสดีสวยๆหน่อยสิ โอ้สวยแล้วเหรอคะนี่ ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่กับพังพรทิพย์
กับพายโค้กนะคะ พาพังพรทิพย์กับพายโค้กลงน้ำนะคะ
ไม่มีพายโคก
อ้าวพายโค้กทำไมไม่มาด้วยนี่
อันนี้คือหนองแจงแมง
อันนี้เขาเรียกว่าหนองแจงแมงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าสระนี้จะกว้างใหญ่ขนาดไหนนะคะ พรทิพย์มาแล้ว เดินตัวกลมมาอีกแล้ว
พรทิพย์ท้องแน่นจังเลยพรทิพย์
พรทิพย์สามีหายไปไหน ไม่เห็นสามีมาด้วยนี่ โอ้โห โอ้
ชนชนชน
ชนต้นไม้นะ อู้ควันเรา อู้หล่อมากวันนี้ อู้
ไม่ใช่สวยมากไม่ใช่หรอ
อู้ควันโอ๊ตหล่อมากนะคะใส่แว่นดำโอ้สุดยอด ไปแสดงหนังอะไรคะ ไม้มือหาของกินใหญ่เลย แล้วคุณพาสามีไปไว้ไหนพรทิพย์ เราจะผูกพรทิพย์เล่นน้ำนะคะนี่ เออ สุดยอด อืม จีน่ากีเบนมวยเบนมวยเบนมวย เบนมวยโอ้ นี่นะคะสระหนองแจงแมงที่เมื่อวานเราได้มาถ่ายคลิปนะคะ ตอนที่ ควานเขียวนะคะ เอา เอฟ ซี ควานเขียวส่งมันแก้วมาให้กับพรทิพย์นะคะ นี่สระกว้างใหญ่ไพศาลมาก มีดอกบัวนะคะ มีชาวบ้านมาหาปลา โอ้ควานโอ๊ต ก็เมื่อวานนะคะมี เอฟ ซี จาก กาฬสินธุ์นะคะ สนับสนุน ส่งคะแนนมาให้กับ พังพรทิพย์นะคะ สองพัน คะแนนนะคะ เอฟ ซี นี้ชื่อคุณโคคานะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะที่ เอ็นดูครอบครัวของเรานะคะ ส่งคะแนนมาให้กับพรทิพย์นะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้ท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ
ว่าแล้วต้องเป็นคุณโคคา
ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณจากใจนะคะ ตอนนี้คะแนนที่
อย่า คุณแม่หยุดก่อน
เอฟ ซี เอฟ ซี ตั้งแต่เราเปิดโครงการมานะคะ ก็รวมทั้งหมดที่คะแนนที่ส่งมาให้ก็ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะคะ ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้กับครอบครัวของเรานะคะ ขอบพระคุณจากใจจริงค่ะ โอ้พรทิพย์ยืนกินน้ำเชือกเดียวควานออสไปเอาพายโค้กมาก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้บรรเลงกันสนุกสนาน คือเล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำ ไปแล้วพรทิพย์ไม่รอช้าแล้วนะคะ โอ้สไลด์ลื่นลงไปแล้วโอ้ โอ้ นี่อากาศร้อนนักใช่ไหมอาบน้ำซะเลย พรทิพย์ไม่ชอบอากาศร้อนชอบอากาศหนาว โอ้ นี่ ควานไปเอาสามีมาให้อยู่ เอามาทีละเชือกก่อนโอ้พรทิพย์ชอบสิ่งนี้นะคะพรทิพย์ เออ ใครเนาะจะมาอาบน้ำเป็นเพื่อนพรทิพย์นี่ ฮะ ใครจะมาอาบน้ำเป็นเพื่อนพรทิพย์พรทิพย์เหงา
วันที่มารับหน่อยวันที่จะไปอาบด้วยวันที่มาเร็ว้
โอ โอ้กินน้ำ ได้ยินเสียงซดน้ำนะคะ โอ้
ลึกนะเนี่ยลองดูสิ
เฮ้ยผมลึกไหนอะยกนี่ อุ้ยลึกมากเลยอะ
เออพรทิพย์เล่นคนเดียวมาเหงาไหมเหงาไหมเดี๋ยวสามีมาเล่นเป็นเพื่อน รอแป๊บหนึ่ง กินหญ้าจนเดินไม่ไหวแล้วนะคะพรทิพย์
เหงาไหมเหงาไหม
อืม เหงาไหมเรียกน้องแก้มบุ๋มไปเล่นด้วยวะ
โอ้
โอ้เอาแล้ว
อีกแล้ว
โอ้ โอ้
พรทิพย์เหงาไหม
โอ้ติดพุงติดพุงแม่ติดพุง
ดูสิ
โอ้ติดพุงพุงมันไม่ยอมลงด้วยนี่ โอ
ไปลึกๆเลยพ้รทิพย์
เบบีในท้องเย็นสบายเลยเบบีในท้อง เออ
แม่บี้เขาเขาเรียกว่าเด็กเหรอ
ค่ะเบบีเขาเรียกว่าถอยถอยขี่เจ้าหน้าขี่ถอย
ถอย
ถอยมา
ถอย
ทิพย์
ถอยถอยถอยไปเล่นก่อนรอสามีมาก่อนถอย
ถอยพันทิพย์ถอย ถอย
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 เบนมวยเบนถอย
เบนมวยเบนมวยถอย
จะลงไปไหมเนี่ย
เอาลงไปวันนั้นเอายืนทำอะไรนะลงไป
เล่นไม่ได้
ถอยถอยขี่
ถอย
ถอย
นี่จะเชื่อฟังควันเด็กไหม เชื่อฟังไหม
ถอย
พรทิพย์ถอยพรทิพย์ถอย
ถอยวันนี้ถอย
พันทิพย์ถอย
วันนี้ถอย
ถอยพันทิพย์ถอย
น้องแกผมยกไม่ต้องไป
วันนี้ถอย
ถอยถอย
วันนี้ถอย
ถอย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 พันทิพย์
วันนี้ถอย
เฮ้เฮ้
พันทิพย์
ถอย
อย่าอย่าขึ้น
โอ้ไม่ฟังไม่ฟัง
ถอยเอ๊ะ
พรทิพย์ไม่ฟัง นี่
เห็นไหม
บอกให้ลงไปไม่พอใจลงใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ผมได้อยู่แต่ข้างบน ตอนแรกผม ไม่กลัว
จะไปโอ้
เขาไม่ได้
ตูดยกตูดยก โอ้ตูดยก โอ้ นี่โมโหนะคะที่แม่ควานไล่ลงอีกโมโห ไล่หนูดีนักจะจัดให้ดูสักเลย พวกคนว่าคนไม่อยากลงแล้วยังจะถ
แล้วเมีย
มาแล้วไม่ละถอยถอยถอย
ถอย ถอย
ถอย
ถอย
ถอยถอยเล่นคนเดียวมันเหงาแม่หนูอยากขึ้นแล้ว โอ้ยนี่โมโห พรทิพย์โมโหแม่
เดี๋ยวขึ้นมาอย่าเอาไม้ตีเด้อ
พรทิพย์โมโหแม่
อะไร
นี่ โอ้ แม่ก็อยากให้หนูสบายเนื้อสบายตัวลูกอย่าโมโหแม่เลย เอออะไรเห็นแต่หัว เห็นแต่หัวอยู่ ดุงดิงดุงดิงดุงดิง
ผมขึ้นก่อน
มาอีกละมาอีกแล้วถอยถอยเบนมวยถอย
ถอยเป็นมวยเลย ผมขึ้นไปเลย
ถอย สามียังไม่มาเลย มีซาจะมึงเพาะมึงจูแล้ว ถอย
เอ๊ะ
นี่สามีมาแล้วภรรยารอตั้งนาน ไล่ลงน้ำตั้งสองสามครั้งนะพักพรทิพย์นี่รอรอไม่ไหว รอไม่ไหวรอไม่ไหวโอ้ มันเหงาเล่นคนเดียวมันเหงา ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ